มีแนวเหลืองมาฝากพี่น้อง ที่เหลียวเห็นอยู่นี่กะบ่ทันได้แปลก <laughs> มีแนวเหลืองแปลกมาฝาก อันนี้ทองอุไร อันนี้กระถางดอกไม้ แนวเหลืองแปลกพี่น้อง นี่เห็นบ่ มะละกอ เอ้ย ของมักเลยนี่ <laughs> ว่ามันสุกบ่แม่นตัวนี่ ว่าซั่นดอก มะละกอมีสามต้น เหลืองเออเฮออยู่ เหลียวเบิ่ง ขี่กายมื้อใดก็บุ้ยวะ เหลืองเออเฮอ เหลืองเออเฮอเลย เออ มะละกอ สีเหลืองค่ะพี่น้อง โอ้โห นี่แหละที่ว่าของแปลก <laughs> หรือเมื่อกี้ก็เหลืองแล้ว ตอนนี้ก็เหลือง มีสามต้น งามมากๆ เลย สามต้น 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 ข้างทาง มะละกอพันธุ์แปลก ยามสุกสีส้มว่าซั่นเพิ่นว่า เขาเจ้าเอิ้นพันธุ์ฮอลแลนด์หยังเกาะ อ๋อ ฮอลแลนด์เม็กซิโก <laughs> เคยได้ยินเขาเอิ้นอยู่ <laughs> โอ้ย งามคัก งามคักพี่น้อง เอาบาดนี้ มัดเอาแนวแล้ว ของแปลกเขาต้องเอาแนวแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นหมายไว้คือจั่งมัดคอหมาน้อยนี่
หน่วยหนึ่งนี่หน่วยกก เสียหน่วยกกอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
หามันเหลี่ยม
มัดเอาแนวว่าซั่น จอง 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 คล้ายๆ หมาน้อยนี่ เวลาเฮามักเฮาก็มัด <laughs> มัดคอ จอง มัดเอาแนวก็มี งาม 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 งาม
ว้าว ว้าว